สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Tour ลั่น ลั่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมา
ขยับฟอร์สรับสุดหนึ่ง
รีวิว สักครู่นะครับสองแปดเลย รีวิวตู้ลำโพงนะครับทำตู้ลำโพง ซับเบสขนาดสี่นิ้วนะครับ ทำจากแผ่นพาร์ทวูดขนาด สิบมิล ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ ซับเบสสี่นิ้วนะครับ
ขออนุญาตรอคอยูหนึ่งสองประจำจุดครับ
ทำจากแผ่นพาร์ทวูดขนาดสิบมิลนะครับ ก็จะเป็นข้างในก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับตู้นี้ก็เพิ่งเพิ่งจะประกอบนะครับอันนี้เป็นพอร์ตลมนะครับ ข้างในก็จะมี ช่อง ดักลมด้วยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยาวอยู่ถึงข้างล่างนะครับ ข้างในนะครับ นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทำจากแผ่นพลาสวูดนะครับขนาดสิบมิล ก็จะเอามาตีคู่กัน สองข้างนะครับ โดยการต่อแบบอนุกรมนะครับ สองข้างซ้ายขวา ก็จะกลายเป็น สองจุดสอง นะครับชุด สองจุดสอง ส่วน แอมก็เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับแต่ลำโพงซับมีคู่นะครับ ก็ลำโพงซับเอามาขนานกันนะครับก็กลายเป็น สองจุดสอง นะครับคู่นี้ ชุดนี้นะครับ ก็คาดว่าจะ จบแล้วนะครับ น่าจะจบแล้วเพราะว่าโดน แม่บ้าน หูชาเลยนะครับ <laughs> นิดหน่อยนะครับแม่บ้านจัดการให้ ก็จบแล้วนะครับ มา หน่อยก็จะทำขาวางเหมือนกันนะครับขาวางตู้ลำโพงซับนะครับก็จะวางเตี้ยๆหน่อยก็จะเป็นขาขึ้นมาเตี้ยนิดนึงนะครับ ก็จะได้เข้ากัน ก็จะใช้แผ่นพลาสวูดเหมือนเดิมนะครับ ในการทำขา เพราะว่าแผ่นพลาสวูดผมมีเยอะนะครับ <laughs> แผ่นพลาสวูดทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นตู้ซับเก่าที่เคยทำไว้นะครับ นี่ครับ ก็หุ้มหนังเรียบร้อยนะครับ ข้างในก็จะมีสูตรประมาณนี้นะครับเจาะรูช่องดักลมนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ขัดรูนี้ให้เรียบให้เนียนนะครับ ก็ลมจะวิ่งผ่านได้สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นงานเร่งด่วนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเสียงให้ชมกันในวิดีโอหน้านะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่มารับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ